นี่เด้ ตัวนี้ก็หลายเติบนี่ นี่เดี๋ยวบ่
นี่แหละ
โอ้ ขั่วบ่ไหม้ฉันแล้วเพิ่นว่า มันก็ตำอยู่บ่แล้ว อ้าย คือมืดคือมัวแท้ อันนี้ ฝนสิตกแท้บัดนี้ ของพ่อตู้เฮา ฮะ ขี้หิน ถามพ่อตู้ โอ้ เราว่าถอกไว้กองพุ่นเราว่า อ๋อ เพิ่นสิเอาล้อไปโย่อันนั้นบ่ อ๋อ บ่ ทางสาวแตวมายืมล้อไปโย่อันบล็อก น้องเอ้ยเนาะ อากาศสบายดีเด้อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ทางสาวแตวเพิ่นมายืมเอาล้อไปโย่เอาบล็อกเพิ่นว่า จั่งใดก็ทางสาวบุญก็สิอัปเดตทางเฮือนน้องน้ำฝนก่อน ทางประตูเฮากำลังเทคาน ป๊าด แม่นพี่ช้างบ่ลุงปุ้งป้วยมาแต่ทางใดเด้อนี่ บ่ มาหาแม่ตู้ โอ้ ฉินกับ
หลุดแล้ว
หลุดแล้ว มาหาแม่ตู้เป็นจั่งใด
แม่ตู้อยู่เฮือน
อยู่ติ ลูกเจ้าเบิดบ่นี่ ลูกเจ้าเบิดบ่นี่ โดย ป๊าด เจ้าย่างมาเลย พาลูกพลาดคันใดซะ ฝนเอ้ย พี่น้องมาหา แม่ตู้ไปไส <laughs> ไปขุดกะปูอีกแล้วบ่ เอื้อยเรามาหา บ่ลุงปุ้งปั้ว ฉินเหี่ยฉินห้วยมา
หอบแพมา
แม่ลูกเต้าข้าวอ่อน โอ้
ให้ผู้ถือกับผู้หูเนาะ
เอ้า ท่านทองใส ผู้ปากผู้ตีงได้เองเด้ บ่ลุงปุ้งปั้วมาอีกแล้วผู้
ว้า เราไปกระชอบพู้นนะ หนูก็ดี
หนูว่านะกระสอบหนู โอ้ เราว่ากระสอบหนูนะเบิ่ง เบิ่งดู ได้กระสอบยังเอ่ย
โอ้ยสวัสดีเด้อสวัสดี
เออสบายดีใช้หนูนะ ได้วะได้ตัวหนูนี่ได้ตัวหนูน้อยตัวเดียวนี่
แต่มัน
ได้แต่มันโอ้บ่เบิดจักเทื่อมันนี่ว่าแต่น้อยหากบ่เบิด เฮ็ดแล้วแล้วหัวน่ะ
เนี่ยแล้วรถเขารถเบียดเขามาเธอ
หึ
รถเบียดมันตั้มพัฒนันหัวนั่นแล้วดอกด้วย
รถตำ รถเวียดมันเข้าไปหยัง
เบียดเข้ามา เอาไม้ไม่ติวเอาไม้ไม่เปื่อย
อื
เป็นเงาเลยเขาหยุกแล้ว
ม อืม
เขาเคนเมาเนี่ย
เดี๋ยวหัวเพไปเลย
โดย
ว้าวคือบ่เฮ็ดให้
โอ้เขาตัดแถวทางใหม่
โอ้โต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 
เจ้าของบ่อยู่เขา
อื
ให้เฮ็ดไปเลย
ม
วางขึ้นได้เขาแบบเขาเห็ดคำ
อืม โอ้ เอาแก้ออก
หนทางหน่อยเขารถใหญ่เขามาหมุนมาได้ท่าน
นี่ทางสร้างเขา โอ้ยบัดนี้ก็อย่างเดียวบาดนี้ เนาะตุ
แม่น
ก็อย่างเดียวบาดนี้โอ้โธ่ น้ำย่อยซะๆบาดนี้ เฮ้ยเอา เหลือแต่ก้อบาดนี้ก็มื้อนี้อีกมื้ออื่น เดี๋ยวจักช่วงเที่ยงๆหรือนั่นจังสิแล่นไปเอาบล็อกจักหน่อย เอามาเทื่อละ100เด้เนาะให้มันหนักรถ
เหลือหน่อยเหลือหลายบ่ได้บ่พอทำได้
ก็เบิ่งก่อน ทันเอาได้อยู่ดอก ทันอยู่ดอกมัน
พี่ดอกรถเฮาเอง
อีกอย่างเฮาก็ฮู้หม้องน่ะมันก็ใกล้แน่ ทางประตูเฮา ฝานี่ก็สิประมาณ ครึ่งกัน ประมาณ50ก้อน แม่นบ่ตุ
อืม
<laughs> เป็นฝานี่เนาะ ประมาณ50ก้อน ประตูเฮา ห้องหลายแผ่นอยู่บ่ตุ
ตามแผน
ใครดอกบัดนี้มันเฮาบ่ได้เทคานเนี่ยเนาะ
โดย ไปแหน่
ใครแหน่แป้นอิหยังก็ได้ กินน่ะบ่กาแฟน่ะ
กินมาแต่เฮือนเลย
โอ้กินมาแต่เฮือน ป้าผู้เจ้าเตียวเราเฮ็ดแล้วพุ
มันสิยุว่าอยู่เมือง
โอ้ทำโย่แล้วเนาะ คือบ่
เออบ่จิตเด้อคือว่า
ก็ขออนุญาตนำถ้าว่ามันสิเป็น ต้นไม้ใหญ่ไปเฮือนไปชาตินี่คือฟ้าผ่าเนาะ
ป้าช่องสิอุ่นแท้น่ะว่าจิตโดยสบายดีเด้อคอยว่าเฮ็ดหยังสิเราเบิ่งแม่นเพิ่นยืนพิงไฟ
พากันว่าพื้นต้นไม้นี่แล้ว
<laughs> โอ้ระวังเด้อง่าดอกเทิงหัวหั่น ยอดตัดชอดเทิงหน้าผากเจ้าหั่นเด้
โอ้ย
<laughs> เอาลงดังไฟชาโอ้ยนั่นๆๆๆสั่นเลย <laughs> มัวแต่ผิงไฟงาไม้ดอกคุใส่หัวแล้วเนาะ <laughs> เบิ่งๆเข้ามาส่องก่อนโอ้โล่งคักอหลีบาดนี้ ยังมองนี่แล้วว่า เข้ามานี่แล้วอุ่นรถ ไผแหน่บัดนี้เราให้รถ ทางประตูเฮา มื้อนี้หนาวกว่าแต่เก่าเลยมื้อนี้รถเอ้ยจะคือเดือน3มันเพิ่นนั่นลงตึกป่าอยู่หนองซับ
หนาว
เฮาลดหนาวได้เดี๋ยวนี้นะ
มันก็หนาวกันเลยเนาะ
โอ้ยหนาวซับจนสั่น จังไงรถล่ะ อากาศก็ลมหนาวหนาว ลมอู้อู้ มื้อนี้พัดบ่เห็นตะเว็นมื้อนี้ก็มันสิหนาว
ก็
<laughs> กินแล้วบ่ข้าวฮะ
กินแล้วแต่เช้ากินแล้วก็ออกไปหน้า
ใครอยู่ยันว่าบ่ได้กิน
กินแล้ว กินกับทอดไข่
กินกับทอดไข่
เลย ทอดไข่ต้อง
ท้องใส ก็สร้างแล้ว ร้อย
กระเทินเด้
กระเทิน อันสิใส่เบิดก้อนก็บ่เทิงติเอิ้นบ่ลงบ่ จะได้ตัดอีก
สาวน้ำตัดอยู่นะ
แม่น
ตัวตัดนี่ว่า ดีนะเนาะ
ฮะ
ตัวตัดตัวนั้นมันสั่นโพดหน่อยรถเนาะ
โพดอันน่ะ
ตัวนั้นมันผู้ที่ห้องนั่นเด้
มันก้อนไหนเด้
ตัวนี้เจ้าต้องตัดไหมตู้เอ้ย
ตัดตัดอันนี้
เจ้าต้องตัด
ปลายน้อยหนึ่ง
เส้นเดียวเหมือนกันนะ
ใช้ดอกตัดมันก็บ่ได้หลายปานใดจักก้อนบ่ประมาณ7ก้อน ประมาณ7ก้อนน้อยรถ
ตัด ออกแข็งๆนี่
7ก้อนคันตัดกระตู้เอ้ย ອ້າວ ບັດນີ້ຍໍເຂົ້າ ຍໍເຂົ້າ ບໍ່ແລ້ວມື້ນີ້ກໍມື້ອື່ນ ບໍ່ແລ້ວມື້ອື່ນກໍແມ່ນມື້ຮື ເບິດເທົ່ານັ້ນ. <laughs> ມັນຊິໄປໃສ ກໍ່ຂຶ້ນ ກໍ່ຂຶ້ນ ມັນຊິ
ໄປເລື້ອຍໆຕິ
ສູດຂຶ້ນນີ້ເລີຍ ມັນຊິໄປໃສບັດນີ້. ຄານກະເທແລ້ວເບິດລະ ບໍ່ໄດ້ຍາກຈັກດີ້. ນີ້ເດ້ ໂຕນີ້ກໍຫຼາຍເຕີບນີ້. ເທີ ເອົາ ຂຶ້ນແລ້ວບາດນີ້. ເອົາມັນກໍ ຂອງປະຕູເຮົາ ລາວຊິຂຶ້ນດ້ານນີ້. ເທີ ໂອ້ ປະຕູຂຶ້ນແລ້ວ.
ໂອ້ ງາມເດີເນາະ. ໂອ້ ຊົງແບບນີ້ກໍງາມຄືກັນເນາະ. ບໍ່ໄດ້ກໍຄິດໄວ້ຢູ່ນະວ່າຫ້ອງນີ້ກໍຄືກັນໄດ້ຄືກັນເນາະ. ນີ້ບໍ່
ເບິ່ງນ້ຳຝົນກ່ອນ ຕຳເຂົ້າຂົ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິລະ ຍັງແກ່ແຕວແລ້ວແຫຼະ ຍັງບໍ່ແລ້ວ ໄດ້ຈັກກ້ອນແຫຼະ?
ຫາກໍໄດ້ 10 ປາຍ
ກໍໄດ້ 10 ປາຍ. ເມື່ອຍກໍພັກເນາະ.
ໂດຍ.
ຕຳຫຍັງລະ? ຕຳເຂົ້າຂົ້ວບໍ່?
ຕຳອັນນີ້ພິກໄວ້.
ເຂົ້າຂົ້ວໄດ້ມີແລ້ວບໍ່?
ມີແລ້ວ.
ໂອ້ ຂົ້ວບໍ່ໄໝ້ຊັ້ນແລ້ວເພິ່ນວ່າ ມັນກໍຕຳຢູ່ບໍ່ແລ້ວ.
ມັນໄໝ້ ມັນຂົມ.
ຕ້ອງໃສ່ກະປຸກໄວ້ ຫາກະປຸກໃສ່ໄວ້.
ຕົກແຕກຕຳແຮງຫຼາຍ.
ຂວດນ້ຳນ້ອຍກໍໄດ້ ໂດຍ ເອົາມາໃສ່ໄວ້.
แม่ตู้ไปทางใดแม่ตู้
ไปเล่น
ດຽວຄ້າງນ້ຳໄວ້ເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ຕັກນ້ຳຕົ້ມໄວ້ ຈັກໜ່ອຍເຮັດກິນ ກິນໄວ້ ຈັກໜ່ອຍ. ໂອ້ ໝານ້ອຍນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງຊ່າງເຮົາກໍໄດ້ຕັ້ງບລັອກແກ້ວ ທາງໃນລົດກໍໄດ້. ໂອ້ ມື້ນີ້ລົມວອຍໆ ມື້ນີ້ລົມໜາວມື້ນີ້. ພີ້ ມື້ນີ້ ໂອ້ໂຫ ລົມຄັກລົມແນ່ອີ່ຫຼີເດ້ມື້ນີ້ຮະ. ໂອ້ໂຫ. ໂອ້ໂຫ ຫຼັງອຶບເບິດແຮງ. ໃກ້ລະ. ເພິ່ນມາເຊົ້ານີ້ເພິ່ນເທຄານນີ້ໄວ້ ມາແລງເພິ່ນກໍແກະ. ມື້ນີ້ກໍກໍ່ຫ້ອງນີ້ແລ້ວ ທາງໃນລົດເຮົາ ທາງປະຕູເຮົາ ໄປທາງນີ້. ນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ກໍສາວບຸນກໍຊິຂໍເບຣກກ່ອນເນາະ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ຢູ່ດີມີແຮງ ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ເນາະ. ມື້ນີ້ກໍລົມແຮງຫຼາຍ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ ສຳບາຍດີ.